สองหนุ่มสาวขับรถกันมาเพียงลำพังในทางลัดอันแสนเปลี่ยวในยามค่ำคืน อืม อุ๊ย พี่เน่ง นาทนไม่ไหวแล้วนะคะ นาบ่นทำหน้าเหยเก อุ๊ยอุ๊ย หนูนาอย่าส่งเสียงร้องแบบนั้นสิครับ พี่เหน่งฟังแล้วเสียวท้องน้อยตุบๆเลย <laughs> เหน่งเอ่ยอ้อนวอนขอร้อง น้องจ๋าอย่าได้หยุด โห พี่เหน่ง นาปวดฉี่นะ บอกตั้งนานแล้วเดี๋ยวฉี่บนรถเลย นาชักเริ่มหงุดหงิดนิดๆ กับพี่เหน่งรุ่นพี่จอมชีกอ ที่อาสาขับรถมาส่งให้ พาไปสถานที่เข้าค่ายของมหาลัยกัน อุ๊ยแหมก็ได้ครับ พี่จอดข้างหน้าให้แล้ว อ่ะ หนูนาลงไปเก็บดอกไม้ข้างหน้าได้เลยนะครับ แต่ระวังยอดหญ้านะครับ มันช่างแหลมคม ด้วยความเป็นห่วงจากพี่เหน่ง เหน่ง <laughs> หัวเราะชอบใจแบบไร้เหตุผล อืม ไม่ต้องมาแกล้งเลย ขับผ่านปั๊มน้ำมันมาเมื่อกี้ทำไมไม่ยอมแวะให้ นาจะไม่ทน เธอเริ่มอยากกระโดดตบมันสักปาบ อ้าว จริงดิ ไหนๆทำไมเรามองไม่เห็นวะ เหน่งชะเง้อมองกระจกหลัง เออ จริงกล้วย เอ้ย จริงด้วย ไฟสว่างโล่เลย ทำไมมองไม่เห็นวะ เหน่งบ่นกับตัวเองทำหน้าคล้ายงงงยังกับหมาสงสัย ไม่ต้องมาพูดเลย แกล้ง นาบ่นให้มัน ไอ้พี่เหน่ง เหน่งถอยรถกูด เลี้ยวกลับเข้าไปในปั๊ม ไปจอดเทียบตู้หัวจ่ายน้ำมัน พี่เติมน้ำมันรอตรงนี้นะครับหนูนา เหน่งทำหน้าอ้อนวอน อะไรคะ นาลงรถทำท่าจะวิ่งจุดไปแต่ก็หันมาถามมัน อย่าไปนานนะครับ พี่คิดถึง เหน่งทำหน้าพริมหัวเราะออกมาแบบมีความสุข อืม หนูนากัดฟันกรอด ก่อนวิ่งจุดจากไปเข้าห้องน้ำในทันที อืม เด็กปั๊มไปไหนหมดวะ แม่งอู้งานกันจัง ต้องให้ตามเดี๋ยวถ้ามึงโบกให้สักปาบ เน่งลงจากรถบนไปพลาง เดินตรงไปที่ช็อปของปั๊มน้ำมันที่ปิดไฟมืด เน่งเปิดประตูเข้าไปพลางเอ่ยเรียก น้องครับ มาเติมน้ำมันให้พี่หน่อย ไปยืนทำอะไรกันมืดๆแบบนั้นนะครับ เน่งเอ่ยที่เห็นร่างไอเด็กปั๊มที่ยืนหันหลังให้มันในมุมมืด น้องครับไปช่วยตัวเอง เอ้ย ช่วยตัวพี่หน่อยนะครับ ช่วยเติมน้ำมันให้พี่หน่อย <laughs> เน่งเอ่ยแบบกวนๆตามสไตล์ของมัน ร่างนั้นค่อยๆเอียงหน้าอันเน่าเฟะหันมามองแบบช้าๆ แต่พลัน ตื้อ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 เสียงมือถือในกระเป๋ากางเกงสั่นและดังขึ้น เรียกเน่งล้วงมันขึ้นมากดรับสาย ฮัลโหล เน่งรับสาย อ้าว น้องหนูนาเหรอ มีอะไรครับที่รัก เน่งมันปากเปราะเหมือนเดิม เอ่ยกวนเธอไม่เลิก พี่เน่งอยู่ที่ไหนอะ นามารออยู่ที่รถนะ รีบมาเลย นากลัว หนูนาเอ่ยคร่ำครวญขอร้องด้วยเสียงอันตื่นเต้น จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ คนดีของพี่ เดี๋ยวพี่ตามเด็กปั๊มไปเติมน้ำมันให้ก่อนแป๊บนะ รอนะจ๊ะที่รัก เฮ้ยมึงเร็วๆ แฟนกูเร่งแล้ว ใจร้อนหุนหันด้วย เดี๋ยวไม่ทันจะพาไปคลอดลูก <laughs> เน่งหัวเราะยังมีความสุข เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เน่งว่าอะไรนะ เด็กปั๊ม เด็กปั๊มที่ไหน หนูนาร้องถามเสียงสั่นเทา รีบออกมาเลยไอ้พี่เหน่งนั่นมันไม่ใช่คนหนูนาตะโกนบอกหัวแทบจะโผล่มาด่าที่หน้าจอโทรศัพท์ไอ้เหน่งแต่แหมสวยๆน่ารักและยังตลกอีกนะคนคนนี้มันไม่ใช่คนแล้วมันเป็นอะไรหรอจ๊ะเป็นคนเหล็กหุ่นยนต์หรือเป็นเอเลี่ยนกันล่ะแต่เอง <laughs> เหน่งมันยังคงกวนส้นเธอไม่เลิกทำเอาหนูนาโมโหควันออกหู เธอตะโกนสวนออกมาทันทีเอองั้นก็ตามใจมึงเถอะไอ้คนบ้านาไม่อยู่แล้วเสียงเอียดของยางรถเบิร์นดังสนั่นจนเหน่งมันสะดุ้งอ้าวทิ้งกูเลยหนูนาหนูนาครับรอพี่ด้วย เหน่งเก็บมือถือใส่กระเป๋ากางเกงหันหลังวิ่งออกประตูไปวิ่งตามรถไปทันทีนี่พวกเชี่ยอุตส่าห์มาซุ่มรอหลอกตั้งนานแม่งวิ่งหนีกูไปซะแล้วยังไม่ทันได้หลอกเลยผีโอดครวญร้องไห้ปั๊มร้างทางลัดแห่งนี้นานๆทีก็จะมีคนโง่หลงมาให้หลอกกันง่ายๆเหงากันอีกนานเลยช่างน่าสงสารพวกมันยิ่งนักด้วยความตกใจเบาๆของหญิงสาวหนูนาไปจอดรถรอมันไอ้เน่งห่างไปสี่กิโลเมตรข้างหน้า
อุตส่าห์มาซุ่มรอหลอกตั้งนานแม่งวิ่งหนีกูซะและยังไม่ทันได้หลอก
ด้วยเนื้อตัวสั่นเทา เธอตกใจมากกับผีที่เจอในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันร้างแห่งนั้นเหน่งวิ่งมาจนทันลิ้นห้อยจุกปากอย่างกับหมาหอบแดด น้องหนูนาไม่รอพี่เหน่งเลย เหน่งเอ่ยบ่นให้นาพี่เหน่งนะชักช้าหนูนากลัวนะพวกมันมีผีเต็มไปหมดเลยหนูนาเอ่ยบอกเหตุผลเมื่อกี้ที่ทิ้งมันมาพูดเป็นเล่นผงผีที่ไหนพี่ไม่เห็นมีสักตัว หนูนาน่ะฟังรายการผีมากไปแล้วผีมันไม่มีในโลกหรอกครับ <laughs> ฮ่าเหน่งยังปากดีต่องั้นก็แล้วแต่พี่ละกันมาพี่เหน่งขับต่อนาขับรถไม่ค่อยเก่งหนูนาขยับนั่งด้านข้างๆให้คนขับโหขับไม่เก่งพี่เห็นดิฟออกมายังกับโดมินิกโทริโต้ในหนังฟาสเลยเหน่งบ่นให้เธอพลางเปิดประตูขึ้นไปนั่งขับสตาร์ทรถไปโดยดีตืดตืดตืดหนูนายกมือถือขึ้นมากดรับสายไงจ๊ะนาไปถึงไหนกันแล้วเพื่อน พิมพ์เอ่ยถามในสายอยู่ตรงไหนไม่รู้สิพิมพ์พี่เหน่งมันพามาทางลัดหนูนาเอ่ยบอกพิมพ์ทางลัดทางลัดที่ไหนอืมอืมไอพี่เหน่งชั่วมันพาไปทางอ้อมเข้าป่าเลี่ยงออกนอกเมืองนะสิไปเลวคนลามกเดี๋ยวมาถึงจะโดนฆ่าแน่พิมพ์พูดบอกกัดฟันกรอดพิมพ์ว่าไงจ๊ะเหน่งเอ่ยถามอ๋อพิมพ์ไม่ว่าอะไรหรอกครับพี่พิมพ์บอกว่าพี่เหน่งน่ารักมากเลยมาถึงจะหอมสักฟาดหนึ่งเป็นรางวัลให้หนูนาเอ่ยโกหกไปจริงดิแหมน่าดีใจจังเหน่งยิ้มกระยิมหนูนาหันมาคุยต่อนาเชื่อเรานะอย่าแวะที่ไหนอีกเส้นนั้นมันไม่มีใครเขาใช้กันหรอกตอนกลางคืนน่ะผีมันดุมากเป็นห่วงเพื่อนนะพิมพ์เอ่ยเตือนเป็นห่วงเพื่อนมากจ้าไม่แวะละจ้าหนูนารับปากพิมพ์ไปและถ้าไอ้พี่เหน่งมันหื่นขึ้นมาอีกนะที่ช็อตไฟฟ้าที่ให้ไป ใช้ได้เลยนะจ๊ะช็อตมันให้ตายไปเลยพิมพ์กำชับเพื่อนจ้าเพื่อนรักหนูนายิ้มออกมารักและเป็นห่วงเพื่อนนะพิมพ์เอ่ยเป็นห่วงเพื่อนมากก่อนวางสาย อ้าวง่วงอ่ะ ข้างหน้ามีป้ายไฟโรงแรมด้วยอืมพี่ไม่ไหวแล้วหนูนาเน่งทำท่าหาวทันทีที่เห็นป้ายไฟโรงแรมข้างทางอืมแต่พิมพ์บอกว่าหนูนาเอ่ยนาไปนอนกันสักงีบหายอยากเอ้ยหายง่วงแล้วก็ไปกันต่อนะนะเน่งรบเร้าจนน่ารำคาญพลันก็เลี้ยวกลับเข้าไปทันทีด้วยความชำนาญลานจอดรถโล่งๆที่ไร้รถจอดแม้แต่คันเดียวโรงแรมอะไรของมันวะเน่งคิดทั้งคู่ลงรถเดินก้าวเข้าประตูไปไปที่ฟอนต์ของโรงแรมเก่าๆแห่งนี้ปรากฏลุงแก่ๆในชุดบริกรยืนรออยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์จะเอากันกี่ที่ครับที่นอนน่ะ <laughs> เอาแบบเตียงน้ำกระจกรอบไหมสำหรับคู่รักแสนหวานรับประกันไม่ติดกล้องแอบถ่ายครับถ้าไม่ชัดระดับ โฟร์ เค นะ <laughs> ลุงบริกรหัวเราะร่วนอย่างอารมณ์ดีแหม ลุงนี่ก็ช่างรู้ใจถามมาได้น้องเขาอายหน้าแดงเลยนะเน่งตอบออกมาอย่างกระยิมยิ้มย่องไม่เอากี่ที่ค่ะต่างคนต่างนอนคนละห้องไม่ได้รักกันค่ะหนูนาตอบออกมาแบบสุดจะทนนานกูนึกแล้วอย่างกับนางฟ้ากับปาตีนน้องคนสวยคงไม่คิดสั้นอะไรขนาดนั้นนี่ครับกุญแจสองห้องเดินไปสุดทางเดินนั่นนะครับลุงบริกรยื่นกุญแจให้ทั้งคู่รับไว้คนละดอกให้ไปนอนกันคนละห้องทั้งคู่เดินจากไปลุงบริกรมองตามพลางเอ่ย คืนนี้วันพระซะด้วย ไปหาจุดธูปบอกก่อนเอออีสวยเอ้ยอย่าออกมาเล่นแขกลุงอีกนะจะหนีกันหมดละแขกลุงไหนไอ้บ้าพวกไปเล่าในรายการผีเอ่ยชื่อย่อชอช้างโฮเทลแอนด์รีสอร์ทโรงแรมกูก็ชื่อชอช้างโฮเทลแอนด์รีสอร์ทมึงอย่าย่อทำเพื่อไปเจ๊งอยู่โรงแรมกูลุงเอ่ยแบบละอาจิตยิ่งนักกับเรื่องผีสางที่นี่ อาบน้ำดีกว่าเหนียวตัวหนูนาบ่นกับตัวเองอุ้ยฝักบัวจะหล่นใส่หัวปะเนี่ยเก่าจังหนูนายืนมองฝักบัวในห้องน้ำตืดตืดตืดหนูนาอาบน้ำเสร็จในชุดผ้าขนหนูเดินมารับโทรศัพท์ไงจ้าไปถึงไหนกันแล้วทำอะไรกันอยู่น่ะพิมพ์เอ่ยถามในสายอ๋อพิมพ์นาอาบน้ำอยู่ที่โรงแรมจ้ะหนูนาตอบฮะโรงแรมไหนพิมพ์ร้องออกมาด้วยน้ำเสียงที่ตกใจอ๋อ พี่เหน่งก็พามาแวะนอนจ้ะหนูนาตอบฮะพาเข้าโรงแรมอย่าบอกว่านาเสร็จมาแล้วนะพิมพ์ตกใจมากไม่ไม่นอนคนละห้องพี่เหน่งมันขอนอนพักให้หายง่วงแป๊บหนึ่งหนูนาตอบออกมารีบปฏิเสธทันที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงโรงแรมโรงแรมอะไรแถวนั้นไม่มีโรงแรมนี่นอกจากหนูนารีบออกมาเลยที่นั่นมันโรงแรมชอช้างแน่เลยพิมพ์โวยวายออกมาทันทีทำเอาหนูนาเปลี่ยนหน้าถอดสีทันที เสียงทุบที่ประตูเออหนูนาโว้ยหนูนาเพนเถอะพี่ไปรอที่รถนะเสียงไอพี่เหน่งตะโกนร้องเรียกเสียงดังโหยหวนดังลั่นกรีดพี่เหน่งรอหนูนาด้วย หนูนากรีดร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีดเสียงรถเหยียบออกตัวไปอย่างแรงพาทั้งคู่บึ่งหนีออกไปทิ้งลุงบริกรยืนมองตามด้วยสายตาหดหู่อืมเปิดตูดหนีไปอีกคู่แล้วแขกกูมึงสวยเอ้ยขี้เล่นจริงๆจับแม่งทำเมียซะดีไหมแม่มันโดนไอเฮียนั่นฆ่าหั่นเป็นชิ้นๆกูจะเอาชิ้นไหนทำเมียเดี๋ยววะเนี่ยแกถอนหายใจพลันส่ายหน้าแบบสุดแสนระอาใจสองหนุ่มสาวพากันโดนผีหลอกหลอนกันจนอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็พากันมุ่งสู่แคมป์ออกค่ายของกลุ่มนักศึกษาที่ส่วนใหญ่พิมพ์และเพื่อนๆและอาจารย์ได้เดินทางไปถึงกันก่อนแล้ว